ชมทุกท่านนะครับที่หลงเข้ามา ดูคลิปนี้นะครับ หรือว่า กดเข้ามาดูคลิปนี้นะผม สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Grow a Garden นะครับ มาเปิดไข่ Night Egg นะครับ เพื่อตามหาแรคคูน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้จากความสามารถเลย มาเริ่มจากไข่ใบแรกนะครับ ได้อะไรวะ กบสีฟ้าเหรอ ได้เลยนี่ ถือว่าได้เลยนะ แต่ผมไม่รู้ความสามารถมัน กบสีฟ้าอีกแล้ว โอ้ย บ่อยจังวะ โอ้ย เกลือมากเลย เมื่อวานผมมีไข่8ฟองนะ นี่พูดจริงเมื่อวานมีไข่8ฟอง เกลือมากเลย ไข่ต้องไข่ใบสุดท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมแค่มาเปิดไข่ให้คุณผู้ชมดูนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าจะเหมือนจะ พา เล่นแบบนี้นะ โอ้ย 40 นาทีแล้วเนี่ยเหรอ ผมเนี่ยจะไม่ทำให้คลิปสั้นเกินไปนะ ผมจะทำการ ดูร้านค้านี่ก่อนว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ไก่ข้างบ้านร้องเกินรำคาญว่ะ เดี๋ยวจับเชือดคอเลย เยอะมากเลยครับ ของขายเนี่ยโอ้ ซึ่งสายล่อฟ้านี่ผมมีประมาณ2อันนะครับ ผมนึกว่าสายล่อฟ้านี้ไม่ใช่ดิ สายล่อฟ้าผมมีอันเดียว อันนี้คือสายล่อหมูไปติดตรงต้นมะม่วงใครก็ไม่รู้ เอ๊ะเขาทำอะไรอะ ผลไม้ พีซได้โปรดผลไม้ โอเคครับ ผมจะเอาให้เขานะ โอ้ย สงสารเขา โอ้ย ผมจะหยิบผลไม้ติดทันเดอร์ให้เขา เอ้า อะไรของเขาวะ ผมจะให้เขาแล้วเขาก็วาร์ปไปดูร้านค้า เพื่ออะไรวะ เกลือขายทั้งนั้นเลย ถ้างั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ หรือว่าผมจะเล่นต่อวะ ไปละขอบคุณครับ